สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานผายิงหนูนะครับ ก็เป็นไม้ประดู่นะครับห้าลำนะครับชุดนี้ ความยาวจาก ปลายจนถึงท้ายนะครับ ความยาวชุดนี้จะอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่ห้าเซนนะครับ แล้วก็เจาะรูร้อย ร้อยยางแบบนี้นะครับ ก็ใส่ตัวเก็บยางให้นะครับ ชุดนี้จะเป็นใส่ลูก สี่ถึงห้า มิลนะครับ ขอบไกสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ ผายิงหนูนะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ต้องการแบบไหนก็แจ้งได้นะครับ นี่นะครับ ผายิงหนูไม้ประดู่นะครับ ความยาว แปดสิบห้า นะครับ งานสั่งทำนะครับ ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ก็มีลูกดอกให้สองลูกนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line at เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ id line อีกเบอร์จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลายเวียงโกไสนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ก็เป็นผายิงหนูนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงฤดูฤดูการล่าหนูแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะทยอยสั่งมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ความยาวก็แจ้งได้นะครับ ว่าต้องการ เท่าไหร่นะครับ ก็มีตั้งแต่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งเมตรนะครับ ลูกค้าต้องการทิ้งปลายเท่าไหร่ก็แจ้งรายละเอียดมาได้นะครับ ก็มีทั้ง ใส่ลูกไม้ลูกเหล็กนะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ